ตั้งรีโมทกดปุ่ม สตาร์ท SmartKey Toyota Camry นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างจากตัวรถนะครับ ในระยะ สามถึงห้า เมตรนะครับ รถก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ พร้อมเสียงสัญญาณและไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ เดินเข้ามาใกล้แล้วก็จะปลดล็อกให้นะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ หลังจากล็อกไปแล้วนะ ปุ่มสตาร์ทจะไม่มีไฟโชว์นะครับ กดคลายล็อกนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากที่ล็อกรถไปแล้วภายใน สิบห้า วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ เสียงเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมาสามครั้งนะครับ พร้อมสัญญาณไฟนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ ระบบก็จะเคลียร์ไฟออโต้ให้นะครับ ทดสอบฟังก์ชันสั่งรีโมทเปิดฝาท้ายนะครับ กดรูปรถสองครั้งนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดนะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ กดรูปรถสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง จะทำการเปิดฝาท้ายนะครับ